สายเด้าอยู่ไหนสายเด้าจ้า เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เอาแม่ห้างแม่ห้าง โอ้แบกบาจ้างไอ้บอลปวดไหล่เลยวะ หนักแห้ง ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห่างจังจังเต็มมาตาหล่อนนั้นละนาอายุเอาไปละไม่เกิน22หน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมที่เคยกลอกลองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องไปได้ไงกัน
แจ่มจันทร์นะตาพิมพ์มาใจมองได้แล้วก็ดูเอาผ่านละปืนไฟคงไล่แหลกลานนาไฟนาปะละพวกพันลายเดแม่ห้างมหาเสน่ห์เท่กว่าสาวๆนักเรียนมอ
แม่ห้างจังเจ้าขับกว่าสาวๆนักเรียนมาเอาไป
โอ้นอไอคิดต่อจอจันนาสาวแม่ห่างคนงามคำหักแพงเคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดาละเกินแล้วนางนั่นเอ้ยเคยแต้วเคยปอนกับพ่อว่าละเป็นตาคาขับให้ห่างใจไว้กับป้อฟังได้น้องเอ้ยไอ้หวังเสยแม่ห่างคนไทย สำบายใจต้องการเคียงไกลได้พูดได้คุยเอาว่าเอาสวยสวยแม่ชอบพระทูกับหูเลยเนาะเนื้อเย็นถึงเป็นแม่ห่างก็พอได้ห่างคือกระทงประสบการณ์เธอคงมาพอตัวพี่นี่เนาะก็เลยนิยม
นิยมนิยมละพี่แสนนิยม
อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นคู่สร้างสมแม่ห่างเป็นสาวตากลมเป็นหนึ่งในล้านเสี้ยนแล้วแก้วตาถึงมีรักที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยจัดไป
คำเอ่ยโอวาสาวแม่ห่างงานนางมีดาวมีดีอีลีเดอร์สมภการนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคยถึงจอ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 เฮ้ เฮ้ ฮักฮักฮักถึกจอถึกจอถึกจอจอถึกจอจอถึกจอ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  ถึกจอ ถึกจอ เออจอเออ เอ้ยเออเอ้ย เออจอ
จอหรือเสียมวย
เอ้ ขอบคุณคณะเชียร์ลีดเดอร์เก่าด้วย
ครับผม
เคยถึกจอโดนไงเอามาหลายคนกันตามมาสร้างมันบ่พังจากสร้างมันละบ่ห่างสังอากะทอได้ดอกปีอยากห่วงชีวิตกับแม่ห่างทะเล
โยกไว้โยกไว้
เฮ้ อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นคู่สร้างสมแม่ห้างเป็นสาวตากลมเป็นหนึ่งในล้านเส้นแล้วแก้วตาถึงมีรักที่ผ่านมาก็เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย
คำเอ่ยโอว่าสาวแม่ห้างนางมีดาวมีดีอีลีเดอร์สมภา
เต้นแรงมาก
นี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคยถึงจอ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 อะจออะจอจอ เจาะ เจาะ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 ฝั่งซ้ายเจาะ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 เจาะเจาะเจาะจึ๊ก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 เจาะเจาะ ถูกเจาะ ถูกเจาะ
สเปคเลยอ่ะ
ถูกเจาะถูกเจาะถูกเจาะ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 จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
เจาะภาษากลางด้วย
ภาษากลางค่ะ เลิศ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  ตรงกลาง
เต้นแม่ฮ้างมหาเสน่ห์มากเลย
ตรงกลาง
ตรงกลาง
ตรงกลาง เฮ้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 
ยังไงตรงกลางยังไง
ตรงกลางพร้อม ถูกเจาะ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 ถูกเจาะถูกเจาะถูกเจาะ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 จึ๊ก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 เจาะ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  ถูกเจาะ ถูกเจาะ เจาะเลย
เออโอเคเจาะเลย
เจาะเจาะ
โอ๊ย
ตรงกลางเลิศมาก
มาเจาะลงเจาะเลยอะไร
ฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวา
ฝั่งขวาขวา
เออฝั่งขวา ฝั่งขวาอย่าให้เสียซื่อนะ
ครับผม
แว่นตาสีชมพูเตรียมตัว
จะบ้า
เจาะ ถึกเจาะโอ้ เจาะเอ้ยเอ้ยเจาะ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 โอ้ ไม่เป็นไรนะที่รัก ที่รักไม่ผิดมือกองตีไม่เข้าจังหวะเอง ถูกเจาะเสื้อฟ้า เจาะ เจาะ เจาะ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 โอ๊ย โอ้ มา ทางนี้ว่าโดนแล้วด้านหลังที่รักด้านหลัง
โอ้
เสื้อเหลืองแอนเสื้อลายสีขาวดำและเสื้อดำและเสื้อเหลืองและเสื้อขาว
และเสื้อฟ้า
และเสื้อฟ้าขาว พร้อมนะจ๊ะที่รัก ถือเจาะ ถือเจาะ ถือเจาะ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  เจาะ ถูกเจาะ เจาะอีก เจาะอีกเอ้าโดดเด้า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 โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยว
เดี๋ยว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  ทำอะไรมึงบอกพวกกูก่อน
โอ๊ย ตายแล้วพี่น้อง
แยกเนี่ย
ยืนล่ำอยู่ซื่อๆเกือบเป็นเครื่องบินต่ำตายตอนนี้โอ้ย
เขาบัฟด้านล่างอะเห็นด้านล่างเขาเต้นแบบเต้นแรงไง
โอ้จะวิ่งบนรันเวย์ก็ไม่บอกนักร้องเลยอ่ะเกือบหลบไม่ทันน่ะ
เออเกือบเป็นตำเลยเมื่อกี้
โอ๊ยตายแล้วแต่ว่าชอบท่านี้มากเลยว่าค้างไว้จนจบสคริปต์เลยได้ไหม
ไม่ใช่ปัญหามินนะปัญหาเพื่อน
เคยถึงจอดอนไงเอามาไล่คนกาตามมาสร้างมันบ่พังจังสั่งมาละบ่ห่างจังอากะโทได้น้องพี่อยากบายแต่
ไปบายทำไ
แม่ฮ้างหันแล้วกำลังเปียกเลยนะ เฮ้
สเปคเลยผู้หญิงเต้นแม่ฮ้างมาเสน่ห์นะ
ต้องเป็นเราแล้วล่ะ
ไม่ใช่หน้าเวทีละ
เฮ้เฮ้ ส่งเสียงดังให้ตัวเองหน่อยค่ะ ลดลดลด
สุดยอด
บอกได้คำ